ขอแผ่เมตตาหลวง สาทั้งปวงมีนานา สันปีกบินบนฟ้า สันปูปลา แม่น้ำเย็น สัมเพสันตา อาเวลา อย่าจองเวร สันตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสาธาพร สัมเพ เทวดา พวงผู้ข้า ขอวิงวอน ลูกข้าป่าดงนอนทั่วสิ่งคนส่งทุกวัน สัมเพ ปุงคลามานุนสา มารวมกัน ผิดใจ โทษมัน อาภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่ผาสุธา สัมเพปุริสา เอทิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สันน้อยหรือสันใหญ่ อย่ามีภัยมาลาวี สัมเพ หรือปีศาจที่พวงทานอาหารกิน พวงนี้น้ำตาลิน ไม่ได้กินทรมาน คือเปรตพวกอ้นข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พวงยานบ่ได้ทานตามสถานในวัดว่า โชคดีพระสัมมา องค์สันธา ทรงเทศโปรด พวงเปรตที่ต้องโทษทรงพายโพดพ้นทุกใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าจะไป เสียใจเลย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเลย